ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม แม่พวกผมนับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูรถขุดนะครับ Caterpillar 323 นะครับ GC Next Generation นะครับ หรือว่าไอ้หนุ่มมะกันนะครับ ใช้เครื่องยนต์ T7.1 นะครับ 6 สูบ เทอร์โบก็มันเร็วนะครับ ปั๊มแก๊สปั๊มใหญ่ ช่วงล่างนี่ roller 8 ลูกนะครับ แคเรีย 2 ลูก ใบแท็ก 80 เซน ปุ้งกี๋ 1.3 นะครับ 1.3 ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มนี่ใหญ่นะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 23 ตันนะครับ มีกล้องหลังนะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวรุ่นยอดนิยมนะครับ Caterpillar นะครับ 323 GC Next Gen นะครับ โลก new logo นะครับ ก็เป็นงานบุกเบิกนะครับ เป็นงานบุกเบิกทำถนนนะครับ ทำสะพานข้ามคลองนะครับ แม่ ถือว่าเยอะนะครับ Cat 323 GC นะครับ ในจังหวัดตรังนะครับ แม่เป็นดินทรายนะครับ จากคลิปนี้ถ้าย้อนแสงต้องขออภัยด้วยนะครับ เริ่มมืดฝนอีกแล้วครับ แหม มีระบบ Caterpillar ด้วยครับ CS 533E ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ